อ่ะไปนะครับเรื่องก่อนสุดท้าย มีบทความของอาจารย์แก้วสรรที่ผมอยากจะมา เน้นขีดเส้นใต้นะครับแบบพี่สำราญบอกอะ5 เส้น นะฮะ ตรงนี้ อ่ะเรื่องนี้ก็คืออีกบาร์หนึ่งอะนะฮะที่บอกว่าต้องการที่จะ อาจารย์แก้วสรรเนี่ยท่านผู้ชมฮะเคยเขียนหนังสือเล่มหนึ่ง เรื่องมวลชนปฏิวัติ ฉะนั้นแกจะรู้นะครับ ว่ากลไกในการที่จะทำให้ เกิดความรู้สึกลุกฮือขึ้นมาของประชาชนเนี่ยนะมันต้องมี ขั้นตอนกระบวนการกระบวนวิธีอะไรอย่างไรบ้าง บังเอิญผมเคยอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วมัน หาไม่เจอแล้วมันอ่านตั้งแต่สมัยเรียนหนังสืออยู่ นะ แต่แกเป็นคนศึกษาเรื่องนี้ฉะนั้นแกจะรู้จิตวิทยา มวลชนปฏิวัตินี่อันนี้สำคัญ ซึ่งจริงๆแกมองนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยแม้กระทั่งการที่พรรคก้าวไกลยืนกรานจะแก้นะครับหัวเด็ดตีนขาดเรื่องมาตรา112ในนั้นเนี่ยอาจารย์แก้วสรรมองว่านี่ไม่ใช่เรื่องของ ความพยายามที่จะต้องการแก้จริงๆหรอกครับ มันเป็นแค่ยุทธวิธีหรือเป็น วิธีการหรือเป็นเครื่องไม้เครื่องมือแบบหนึ่งเท่านั้นนะครับ เป็นเครื่องไม้เครื่องมือเพื่อจะทำอะไร ก็เพื่อที่จะสร้างภาพนะครับศัตรูที่น่ากลัวหรือในคำความหมายของในกลุ่มเขาเรียกว่า อุดมการณ์ทางการเมืองก็คือต้อง คือเราจะเป็นพระเอกเราต้องมีปีศาจ เพื่อเป็นสิ่งที่เราจะต้องไป ต่อสู้หรือเพื่อไปปราบ นะฮะ ที่ปีศาจเนี่ยนะฮะในทาง การเมืองมันก็ แล้วแต่นะครับ ก็สร้างกันขึ้นมา สหรัฐก็ให้รัสเซียกลายเป็นปีศาจ ให้จีนเป็นปีศาจ แบบนี้นะฮะ จีนกับรัสเซียก็ให้อเมริกาเป็นปีศาจ นะ แบบนี้ นะฮะ อ่ะ ทีนี้ล่าสุดที่อาจารย์แก้วสรรได้โพสต์นะครับเนี่ยนะฮะ อาจารย์บอกว่านะครับเนี่ย แบบนี้แล้วกันนะฮะ อำนาจประชาชนที่ก้าวไกลสร้างขึ้นนะครับ เป็นอำนาจ ที่มีธรรมชาติของการปฏิวัติอยู่ ไม่ใช่การปลุกนะครับหรือกระตุ้นให้ไปเลือกตั้งหย่อนบัตรแล้ว ปล่อยกลับไปนอนรอดูเหตุการณ์ที่บ้านอีก4 ปีแล้วค่อยมาว่ากันใหม่ นี่ ก็มีคำถามว่าเป็นอำนาจลุกฮืออย่างนี้ นะครับสร้างขึ้นมาอย่างไร อาจารย์ก็ตอบว่าอธิบายตามทฤษฎีจิตวิทยาการเมือง ก็ต้องสร้างให้คนธรรมดาถูกสิงสู่ด้วยชีวิตหมู่ปฏิวัติ จนเป็นมวลชน ที่ไวต่อโทสะและพร้อมจะเสียสละ ปัจจัยจัดตั้งที่สำคัญที่สุดก็คือความจงเกลียดจงชัง เพราะคนเราเกลียดอะไรแล้ว ถ้าเกิดเกลียดร่วมกันก็จะหล่อหลอมให้เกิดชีวิตรวมหมู่ขึ้นมาได้โดยง่าย ทุกขบวนการมวลชนในอดีตต้องมีปีศาจที่เลวร้ายและมีอิทธิฤทธิ์มากมาย มาทำให้ผู้คนเครียดแค้น เห็นเป็นต้นตอของความสิ้นหวังในปัจจุบันให้ได้เสียก่อน เช่น ถ้าเป็นมวลชนของคอมมิวนิสต์ ปีศาจก็จะคือนายทุน ถ้าเป็นมวลชนของนาซี ปีศาจก็จะเป็นยิว ถ้าจะเป็นมวลชนของชาตินิยมปีศาจก็จะเป็นจักรวรรดินิยม เป็นนีโอนาซีของเซเลนสกี้ ก็เป็นปีศาจคือรัสเซีย แล้วถ้าเป็นเมืองไทยอาจารย์แก้วสรรก็ถามว่าแล้วคุณจะวาดภาพให้ปีศาจนั้นเนี่ยอะไรที่ ง่ายและร้ายที่สุด นี่ คนที่ถามอาจารย์แก้วสรรก็คือ คำตอบก็คือสถาบันกษัตริย์พระมหากษัตริย์หรือสมุนขุนศึกอย่างนั้นใช่หรือไม่ อาจารย์แก้วสรรก็ตอบว่าถูกต้องแล้วครับ เพื่อให้ดูขลังและเป็นภาระโค่นล้มอันศักดิ์สิทธิ์ เขาเลยโมเมว่าเป็นมรดกที่คณะราษฎรสืบสานส่งต่อมาให้เขาด้วย ถึงขนาดโทรศัพท์คุยกันข้ามภพข้ามชาติยังทำได้เลย คุณไม่เห็นด้วยหรือกับความเข้าใจเช่นนี้ การที่คุณไปหวังให้ก้าวไกลวางมือเรื่องแก้ไข112ก็ไม่ต่างอะไรกับการไปขอให้ขบวนการนาซีของฮิตเลอร์เลิกยุ่งกับยิว โอ้โห แรงนะครับเนี่ย คนที่ถามอาจารย์แก้วสรรก็ถามต่อว่าเพราะตัวตนของเขาคือการปฏิเสธระบบกษัตริย์ใช่หรือไม่ อาจารย์แก้วสรรตอบว่าอ่านในทางจิตวิทยาการเมืองผมตอบได้เช่นนั้น แต่ลำพังแค่นี้คุณอย่าเอาไปอ้างให้ศาลยุบพรรคก้าวไกลนะ มันต้องมีหลักฐานการจัดตั้งการปลุกระดมทางโซเชียลมีเดียมาประกอบด้วยว่า พวกเขามีเครือข่ายและมีการทำกิจกรรมปลุกระดมเช่นนี้อยู่จริงๆมาให้ศาลเห็น สิ่งที่ผมพูดนั้นเป็นเพียงใช้ความรู้มาอธิบายเป็นคำตอบเท่านั้นว่าทำไมพรรคก้าวไกล เขาถึงแขวนงานยกเลิก112 เนี่ยเพื่อที่จะมาเป็นรัฐบาลไม่ได้เท่านั้น นี่นะครับชัดเจนนะครับท่านผู้ชม เรื่องนี้เนี่ย นะฮะ อาจารย์แก้วสรรพูดเอาไว้ชัด อีกหน่อยแล้วกัน นะครับ คนที่ถามก็ถามว่ามีหลายคนชื่นชมว่าเส้นทางของก้าวไกลคือประชาธิปไตยที่ไม่ต้องใช้เงินและหัวคะแนน อาจารย์แก้วสรรตอบว่าจริงครับ ที่ว่าเป็นเส้นทางใหม่ แต่ไม่ใช่เส้นทางประชาธิปไตยมันเป็นเส้นทางของโลภะและโทสะ สมัยระบบทักษิณก็จัดตั้งโลภะขึ้น ให้มาเป็นสินค้าประชานิยมมายุคก้าวไกลก็ตั้งโมหะขึ้น เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง คำถามที่เขาถามต่อคือแล้วโทสะจะมาเมื่อไหร่ อาจารย์แก้วสรรตอบว่าเมื่อผู้คนลงถนนจนมีเหตุรุนแรงฆ่าฟันประชาชนเกิดขึ้น แล้วไปแพร่ในโซเชียลเห็นเป็นศพเด็กศพผู้หญิงถูกยิงตายมวลชนฮือออกมาจากบ้านเกิดเป็นอาหรับสปริงหรือฮ่องกงสปริงนั่นแหละครับจุดระเบิด ที่ลามเป็นสงครามกลางเมืองได้ฝรั่งเศสวันนี้เกิดแล้วบ้านเราก็จะเกิดไทยสปริงหรือไม่ เรื่องนี้น่าเป็นห่วง ผมเลือกก้าวไกลเหมือนกันผมเป็นมวลชนด้อมส้มหรือไม่นี่คนถามก็ถาม อาจารย์แก้วสรร อาจารย์แก้วสรรตอบว่าถ้าคนที่เลือกก้าวไกลแล้วไม่ถูกหลอกให้จงเกลียดจงชังสถาบันคุณก็เป็นคนปกติ ที่ไปเชื่อว่าเขาจะสร้างบ้านเมืองขึ้นมาใหม่ได้ ก็ไม่เป็นไรครับระบบประชาธิปไตยบ้านเรา ประชาชนมีไว้หลอกอยู่แล้วเอา <laughs> ต่างกันตรงที่จะหลอกไปในทิศทางไหน ถึงขั้นทำลายชาติหรือไม่เท่านั้นเอง นี่ ชัดเจนครับนะฮะเดี๋ยวเรื่องนี้ต้องมาขยายผลกันเยอะๆนะครับท่านผู้ชม นะวันนี้จริงๆอาจารย์เทพมนตรีก็พูดเดี๋ยวผมก็ค่อยเอามาขยายผลต่อพรุ่งนี้